ช่วงนี้นะฮะก็ จะมี บางที่น้ำท่วม บางที่มีฝน หรือฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วมก็อาจจะปัญหานี้ขึ้นมาได้นะครับ Suzuki Ciaz ครับเข้ามาตรวจสอบเรื่องระบบเบรกนะฮะ ขณะที่ลูกค้านะครับก็คือท่านเจ้าของรถนั่นแหละขับรถแล้วก็ น้ำมันท่วมฝนตก ลุยน้ำ น้ำท่วมเยอะเลยล่ะลูกค้าลุยน้ำนะครับหลังจากลุยน้ำแล้วเนี่ย เบรกลื่นเบรกถลายเบรกไม่อยู่ เบรกแล้วล้อไม่หยุดหมุน นะครับ เพราะว่า ผ้าเบรกเปียกนะฮะผ้าเบรกเปียก วันนี้เข้ามาทำสะอาดความสะอาดระบบเบรกนะครับเนื่องจากน้ำเข้าระบบเบรกนะครับทำให้เบรกไม่อยู่นะฮะ อันนี้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ นี่ฮะ ชุดดัมเบรกนะครับคุณลูกค้าที่ใช้รถที่เป็นดัมเบรกหลังนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับ ขณะที่ขับลุยน้ำมาใหม่ๆก่อนเข้าบ้านนะฮะลุยน้ำมานะครับ หรือ หลังจากล้างรถก็ได้ ผมจะอ้างอิงจากตัวผมเองผมเป็นคนที่ บางครั้งนะฮะ <coughs> ล้างรถตอนเย็น ล้างรถเสร็จไม่ได้ขับไปไหนเลย ถอยหลังจอดเข้าบ้าน ดึงเบรกมือไว้ อาทิตย์หนึ่งขับรถครั้งหนึ่ง พอถึงวันที่ต้องขับรถเกิดอะไรขึ้น เบรกติดครับ นะฮะเบรกติดเวลาเราเราปลดเบรกมือเนี่ยแล้วเลื่อนเลื่อนรถออกไปเนี่ยดังตึ้งนะครับเบรกติดในกรณีบางคันนะครับปลดเบรกมือแล้วเลื่อนแล้วรถก็ไม่ไปก็มีเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำอย่างนี้ฮะ หลังจากที่ล้างรถหรือลุยน้ำท่วมมาอย่าดึงเบรกมือจอดใส่เกียร์พีไว้เลยนะครับจอดใส่เกียร์พีไว้เลย หลีกเลี่ยงการดึงเบรกมือนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยกับช่างกัน พูดคุยกับช่างกันว่าทำอะไรบ้างครับสัมภาษณ์น้องช่างหน่อยฮะช่างฮะ สวัสดีครับน้องช่างนี่ก็เป็นน้องเท่นะครับช่างที่ดูแลเรื่องซูซูกิคันนี้นะครับเท่ครับวันนี้ทำอะไรบ้าง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องขัดผ้าเบรกครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องขัดผ้าเบรกเนื่องจากอารมณ์แบบเบรกไม่อยู่นะครับที่ลูกค้ามาแจ้ง
ครับ
อ่าฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องขัดผ้าเบรกนะครับ ครับพี่
ไอ้น็อตเนี้ยโอเคนะถ้ามันตรงโอเค
ครับ ได้พี่
แต่ถ้ามันโค้งคือมันงอน
อ้าว ถูกแล้วพี่ พี่จะพูดให้
งอนแล้วทำไงมันต้องไปง้อมัน
ใช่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 
ง้อแล้วง้อแล้ว
ครับ อ่ะ ผ้าเบรกนะครับก็เหลือประมาณสัก หกมิล จริงๆแล้วน้องมันวัดแล้วผมแค่มองด้วยสายตาสมมุติเอาสมมุติเอาหกมิลยังใช้ได้อยู่ไหมเท่ พี่ขอดูน็อตล้อรถคันนี้หน่อย อ๋อโอเคพี่เห็นละพี่เห็นละพี่เห็นละ ล้อของรถซูซูกินะครับเราต้องขันปอนด์ด้วยปกติเท่ขันที่เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นิวตันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ขันปอนด์จะเกิดอะไรขึ้น กล้องมานี่ ซูมไป ส่องไปที่เกลียวน็อตล้อนะครับนี่ฮะ เกลียวจากน็อตตัวเมียนะครับก็คือน็อตตัวนี้นะครับ หลุดออกมาเลยเป็นอย่างนี้เลย นะฮะ นี่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการขันน็อตล้อทุกครั้งนะครับ ให้ใช้ด้ามขันปอนนะครับ วัดค่าแรงขันนะครับเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นิวตันนะครับ อันนี้เราเห็นแล้วเราว่าเกลียวว่าเกลียวรูดถอนออกมาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้ด้ามขันปอนลองอัดตรวจดูนะครับว่าน็อตนั้นใช้ได้หรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้แน่นอนครับเราจะแจ้งลูกค้าเสนอเปลี่ยน น็อตล้อตัวเมียนะเดี๋ยวตรวจหมดสี่ล้อเลย ถ้าเกิดขันเก้าสิบนิวตันปุ้งรูดปื๊ดใช้ไม่ได้แล้ว นี่ฮะ ประมาณนี้ เรามาดูเซเลริโอน้องเล็กกันนะครับน้องเล็กเซเลริโอคันนี้นะครับมา เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่า หลักๆไม่มีอะไรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคันนี้เช็คหมื่นโล หมื่นโลก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่อง ทำความสะอาดเบรกวัดผ้าเบรกทุกครั้ง ที่มีการนำรถเข้ามาใช้บริการนะครับจะเห็นได้ว่า เราเช็คเบรกด้วยกล้องไปดู นี่ครับ พี่พัดเอามือออก นี่ฮะ ตอนนี้ช่างกำลังจะวัดกำลังวัดไม่ใช่จับวัดนะครับขออภัยกำลังวัดความหนาของผ้าเบรกนะครับ นะฮะช่างจะได้ไปโม้กับลูกค้าถูกนะครับ อ๋อขออภัยอีกทีนึงนะช่างไม่ได้ไปโม้ลูกค้านะช่างได้ไปโม้กับ เอส เอ นะครับว่าพี่ครับผ้าเบรกของลูกค้าใช้ไปแล้วหมื่นโลเหลือเท่านี้เท่านี้นะครับ เซเลริโอเนี่ยเป็นอะไรที่ประหยัดน้ำมันมาก จริง ตากล้องตากล้องเป็นเซลล์ด้วยใช่ไหมเป็นเซลล์ขายรถด้วยใช่ไหม เซเลริโอนี่ประหยัดน้ำมันไหมครับ
ประหยัดค่ะอยู่ที่ยี่สิบกิโลต่อลิตร
ประหยัด พี่จะเล่าอะไรให้ฟังเดี๋ยวให้ปั๊มลมหยุดทำงานก่อน มาพูดถึงความประหยัดน้ำมันนะผมจะบอกอะไรให้ อันนี้ขั้นตอนทำอะไรตอนนี้
เออเหลือวัดไอ้จานดำครับ
วัดจานมาดูเขาวัดวัดความหนา ความลึกของจานนะครับนี่ ดูครับ อย่าอย่าให้เสียหน้านะน้องพี่กำลังโม้อยู่ไม่เวอร์เนียตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ วันวันก่อนไปเที่ยวบางแสน ขับรถไป เมียให้ตังค์ไปสองพัน กินกินไม่ถึงสองร้อยอ่ะผมจะบอกให้ อ้าวไม่ตลกอีกพี่พัดไม่ไม่รู้มุก
ไม่หัวเราะแล้วผม
อ๋อหัวเราะแล้วใช่ป่ะกินไม่ถึงสองร้อยนี่ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่รถนะ อ้าววัดระยะครับ ส่องตรงนี้ ตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการวัด ความบาง ว่าจานเบรกนั้นยังใช้ได้อีกยาวไกลแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ได้บางลงเลยนะครับแต่ด้วยขั้นตอนกระบวนการการระวังกูเกือบตาบอดได้ไหมล่ะโอ้ ระวังหน้าโดนแขนอ่าด้วยขั้นตอนนะครับการการทำนะครับ ก็ต้องมีการลงบันทึกนะครับว่าจานเบรกลึกเท่าไหร่หนาเท่าไหร่แบบนี้นะครับ นี่มาตรฐานศูนย์บริการเป็นไง แน่นอนมาก นี่ฮะ งานค่อนข้างละเอียด ละเอียดเป็นผงเลย
ทุกขั้นตอนทุกขั้นตอนนี่ละเอียดเป๊ะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ไม่เป็นลายแดงแล้วเห็นไหม เวอร์เนียเหนียวเหนียว เหนียวจริงเหนียวจริง เอาเรามาดูนี่กัน คันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเนี่ย เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ เอส เอ็กซ์ โฟร์ Suzuki เอส เอ็กซ์ โฟร์ วันนี้มาในอาการเครื่องสั่น ตึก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  ตากล้องรู้ไหมรถถ้าเกิดเครื่องสั่นเป็นอะไร รู้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
พี่จะบอกให้นะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆเครื่องสั่นเนี่ยเป็นได้หลายสาเหตุอาการเครื่องสั่นเนี่ยสั่นแบบสั่นสะท้านนะครับถ้าเครื่องยนต์สั่นสะท้านมานี่ รถถ้าเครื่องยนต์สั่นสะท้านขณะติดเครื่องยนต์นะครับแล้วนั่งอยู่ในรถเนี่ยรู้สึกว่าหน้าปัดสั่นแผงประตูสั่นกล้องอยู่ไหนเนี่ย หน้าปัดสั่นแผงประตูสั่นพวงมาลัยสั่นหรือเศษเหรียญที่เราวางไว้ตามตามหลุมของแผงประตูต่างๆมันสั่นนะครับอาการนี้เกิดจากเจ้ายางแท่นเครื่องนะครับเสื่อมสภาพนะครับก็เลยเกิดปัญหาการสั่นสะท้าน ขึ้นมาแต่ถ้าสั่นแบบ สะดุดอะตึ๊ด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 เวลาขับเวลาขับเหยียบออกไปนะครับรถตึ๊ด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 อันนี้เกิดจากหัวเทียนคอยจุดระเบิดหัวฉีดสายหัวเทียน เราจะรู้ได้ไง เราก็ต้องเอาเครื่องมือวิเคราะห์ดูนะครับจับวัดดูอะไรต่างๆนะครับส่วนคันนี้เนี่ยสายหัวเทียน นะครับปัญหาเกิดจากสายหัวเทียน ขาดในเสื่อมสภาพนะครับนะ อันนี้อย่างเดียวสายหัวเทียนเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับผม มีอะไรให้ดูอีก อ้าวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ศูนย์บริการซูซูกิของเรานะฮะเบอร์โทรตามนี้ครับผมข้างล่างข้างล่างตรงนี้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 นะครับตั้งอยู่ที่สี่แยกอุรุพงษ์นะฮะเปิดจันทร์ถึงเสาร์ที่รับซ่อมรถนะครับส่วนขายรถเปิดทุกวัน นะไม่เว้นวันไหนเลย ขายรถเนี่ยคุณลูกค้า จะมาซื้อ ให้โทรมาแล้วกันนะถ้าเป็นตอนกลางคืนโทรหาเซลล์อ่าถ้าเป็นกลางวันบุกมาที่โชว์รูมได้เลยครับอยู่สี่แยกอุรุพงษ์ฮะนะครับหรือถ้าเป็นคนเก่าแก่เนี่ยเขาจะรู้จักเคยได้ยินคำว่าโคลิเซียมไหม ตากล้องฮัลโหล
ได้ยินค่ะได้ยิน
ได้ยินใช่ป่ะได้ยินจากไหน
อะ
ได้ยินจากไหนครับ
โอลิเซียม
โอลิเซียมที่ไหนบอกโคลิเซียม
โอลิเซียม อันนี้ขายของ
จริงๆอ่ะมีมุกเยอะแยะมากนะครับ มุกตลกตลกนะมุกตลกมุกตลกมีเยอะมีเยอะบางทีคิดไม่ออกนะ พอดีวันนี้ตากล้องเป็นผู้หญิงเขิน พอยังอ่ะพอแล้วเหรอเมื่อย ถ่ายงานก่อน อ่า จานเบรกนะครับกล้องนี้อยากให้ดูใกล้ๆอยากให้ดูใกล้ๆนะฮะ การถอดจานเบรกจานจะพูดไม่ชัดจานเบรกเนี่ยซูซูกิเขาดีอย่างหนึ่งเห็นไหมเขามีรูตัวเมียมาให้ข้างในเพื่อจะทำการใส่เครื่องมือไปแล้วก็ขันขันขันแล้วแล้วก็ดึงออกมานะครับในรถบางยี่ห้อไม่มีไม่มีรูไม่มีเกลียวเนี้ย นะครับเราก็จำเป็นจริงๆฮะที่จะต้องใช้ค้อนนั้น ซัดเข้าไปตูมตามโคมอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อจะให้จานเบรกนั้นสะดุ้งสะเทือนแล้วก็ถอดออกมาโดยง่ายดายนะครับ อันนี้ดีอ่ะซูซูกินี่เขาเข้าใจคิดนะเพื่ออะไรเพื่อรักษาจานเบรกไว้ไม่ให้มีการใช้ค้อนตีไม่ให้เสียทรงไม่ให้ถลอกเพราะลูกค้าบางคนพ่นสีมาอย่างคันนู้นน่ะเราจะเห็นได้ว่าอย่างเซียสนะฮะลูกค้าพ่นสีจานเบรกมานะครับ ถามว่าพ่นทำไมหนูรู้ไหมฮะลูกค้าพ่นทำไม ไปถามลูกค้าดิ ให้ใครไปถามพี่ไปถามเหรอพ่นเพื่อความสวยงามนะครับความชอบของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะครับบางคนก็ชอบสีเดิมๆอย่างนี้นะครับบางคนก็ชอบสีแดงสีเหลือง สีม่วงสีเขียวสีอะไรต่างๆนะครับบางท่านร้านเปลี่ยนล้อแม็กนี่แหละยุพี่พ่นสิพ่นสินะฮะตามนั้นครับ อ่ะโอเควันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะมานี่ขอถือกล้องหน่อย ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะถือ บ๊ายบายเจอกัน